สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแต้มครับ
ครับผม
เอามาจะมาตามโค้งสุดท้าย
ครับมาตามโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้อง FC ครับ
โค้งสุดท้ายเนาะเพราะว่ามืออื่นกับมือที่ หวยออกแล้วนะครับพี่น้องที่อาจจะได้มาตามโค้งสุดท้ายว่าพ่อแต้มจะฟันตัวใด บนล่างนะครับเอามาติดตาม เอาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดฟรีเด้อพี่น้องกดฟรี
ผู้หนึ่งท่านได้เปิดกล่องผู้หนึ่งท่านหนึ่งส่วนล่ะ
นะครับ กดฟรีบ่เสียตังค์นะครับกดเข้ามารถครับ เอามาตามกันพี่น้องที่
เอาอันนี้ชุดแรกชุดแรกเอา24เนี่ยเอาชุดเต็มซะก่อน
ครับผม เอาเบิ้งชุดเต็มก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
เบิ่งชุดเต็มซะก่อน
ครับผม
ชุดเก่า
ที่ปล่อยออกไปเนาะพ่อแต้ม
ที่ปล่อยออกไปแล้ว
ครับผม
ตัวเก่าบ่เปลี่ยนแปลง
โอ้
นี่ชุดมีเปลี่ยนไหมบ้านนี่
บ่มีเปลี่ยนมีแต่หย่อนบ่
ไม่ต้องยินให้มันหน่อยตัว
ครับผม เอานี่ชุดเตรียม
ชุดเตรียมชุดเตรียม5 6 7 บนอย่างเดียวตัวนี้
บนมันบ่พ่อแต้ม ครับผม
บอกเพื่อว่า FC เถือเพิ่นมักในนี้
ครับ
ครับ
ก็ให้แคปหน้าจอไว้
ครับ
บัดนี้ล่าง ชุดแรก
ครับ
ชุดปล่อยต่องวด
ครับปล่อยต่องวด
นี่
การเน้นที่03กับ93เนาะ
แมน
ชุดแรก
ชุดแรกบัดนี้สีมาสรุปโค้งสุดท้ายได้บัดนี้
ครับ มาเบิ่งกันนะครับพี่น้อง FC
บัดนี้บน สูตรเบื้องสูตรเนาะ
ครับผม
เบื้องสูตรนำ
เบิ่งสูตร KFC จับ
นี่ที่สูตรที่จับให้ที่ไปนี่ดึงมาใกล้ๆก็ได้เห็นบ่
ครับผม
5 6 7อันนี้หลักหน่วย1กับ 2
ครับ ครับผม งวดที่แล้ว
1 2
12เขา12
เอา1 2
2ชนนะครับ
แต่ว่ามานำกัน2 0 สูตรนี้มานำกัน
ครับผมเอาสูตรนี้มากันได้
เดี๋ยวคัน คันจับคู่กับเขา1 2คือเก่า
ครับผม
มานี่ตัวนี้มัน5 6 7แม่นบ่
ครับ
เดี๋ยวมาตัด มีกรรมการมาตัด
ครับโอ้มีกรรมการมาตัดพร้อม
แมน นี่เอา นี่คือกรรมการ
ครับ
8กับ9
ครับผม
8กับมา7 8
ครับ
9นี่ไปล่าง งวดล่าสุดนี่0กับ 1มา1
0กับ1มา 1ครับ1
2
2
งวดนี้
6 กับ 7
6 กับ 7เพราะแต่มันใจว่าต้องมาตัวหนึ่ง
6กับ7 ครับผม
นี่
ระหว่าง6กับ7นี่เนาะ
แมน
เอาครับ
พอเขาเบิ่งสูตรนำ
มาเบิ่งกันครับพี่น้อง FC นะครับเบิ่งกรรมการแล้ววันนี้พ่อแต้มจะจับระหว่าง6กับ 7นี่เอาตัวใดลงมานะครับพี่น้อง
จับคู่เลย
FC มาเป็นกรรมการตัดสินกันเมื่อนี้นะครับกับวันที่1นะครับของงวดวันที่1นะครับ วันที่1ตุลาคมนะครับ พี่น้อง FC
สีเลย
มามกันได้พอแต้ม6กับ7
มันกันยากอยู่
ยากบ่
ยากยาก
เออคันว่ายากก็สิบ่ได้จัดบ่แม่นหยัง
บ่ต้องไปซื้อเสียกันหรอกบ่มานำกันหรอก
มันคือมาแห้งกับ6กับ7เนี่ย
บนวิ่ง6กับ7
ผูกขาไว้เนี่ยนะ
อันนี้ก็พอ
ผูกขาไว้ไม่ใช่มากันผูกขาไว้เป็น
มานำกันยาก
เบิดกูเบิดหมูเขียนเอาเขียนคนละใบเนาะละใบเนาะ
บน3 8 2
อ๋อ
071 0ในหลักร้อยกัน071 072เอามาพี่น้องเอา
หาแนวใส่ศูนย์นั่นล่ะ มันไม่ศูนย์ก็แสดงว่า มันก็ออกหนีจากสูตรเลย
จัดเลย
เก้ากับศูนย์หลักร้อยตัวนี้
เนียน
จัดใส่ศูนย์ตัวเดียว บนล่างเลยก็แล้วตัว มันเลขที่ตัวนึงเหรอแต่ว่าตัวนัก
071 072
เมื่อใบหนึ่ง
แล้วตั้งแต่
หลายตัวก็เขียนมัน
มันถอดออกเลย บน เขียนใส่คนละใบที่ง่าย
กินแต่แม่กาแฟก็ว่าไม่กินกาแฟ
ครับ
กินมัน
ส่วนเลขสามตัวพี่น้อง FC เลขสามตัวก็เห็นกันแล้วพี่น้องนะ
แล้ว นั่นแหละก็เลขสามตัว สามตัวสองตัวบนเด้อ
FC ตัวนี้มันจะได้9กับ0มันก็เลยอยู่เก้าตัวเดียว
972
บุเขียนวันที่ตัวนี้เนาะ
พี่น้องมาเบิ่งล่างกันบาดนี้ เบิ่งบนแล้วก็มาเบิ่งล่าง
ซื้อ19ตัวเดียวนะ
ล่างวิ่ง9กับ4
ตัวนี้9กับ4เป็นหลักสิบ คือสิลงให้ทั้งสองตัวเลยนะ ต่อให้เดือนเก้าตัวเดียว เขียนตัวง่ายเลยก็ได้เขียนสองใบ กันไว้
90 93
ระวัง94มานำกัน
มากกันได้บ่94
ได้ อย่าลืมว่าชุดเก่าชุดเต็มมันสิมี94พร้อมนี่
ครับ
เห็นบ่สิมี94อยู่
อ๋อมี94โอ้อันชุดเต็มของมัน
ชุดเต็มนี่คือชุดเต็ม
ชุดเต็มมี4คู่กับมีเก้า มี04 94
ว่ามันเขาแต่จำ
64
เข้า
6 เต็มเลย
เข้า64เข้า
ตกกลับ
64 46เอาพอแต้ม4บ่จับแม่นบ่
บ่จับ เด่นเก้าฮะ
มา
อันนี้คือสรุปเนาะ
สรุปโค้งสุดท้ายแล้ว
สรุปโค้งสุดท้ายคือเอาตัวเน้น
จาก 4 คู่ จาก4คู่เหลือ2คู่
แม่น
ครับ
หมายถึง94นี่บอก FC ไว้ขันมักเก่านำตัวเนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวเน้นพอที่นี่93ตัวเดียว
ครับ
อันนี้คือชุดเต็มปล่อยตะตองวดนั่นบ่นี่
แม่นแม่นครับแม่นแม่นแม่น
เอาให้ FC เบิ่งนำอันนี้ชุดเต็มปล่อยตะตองวด
เออที่แรกเอาให้เบิ่งลงมาที่แรก
เออแม่นอยู่พอแต้มให้เบิ่งอยู่
ครับ เอาท่านใดที่บ่เห็นวันนี้ก็ไปเบิ่งในคลิปย้อนหลังก็ได้พี่น้อง FC เอาครับพี่น้องคลิปที่แคปหน้าจอกันไว้ เอามาวางเปรียบเทียบกันนะครับ
พอแต้มเอานั้น
ที่กันนะครับ พี่น้อง FC
สรุปโค้งสุดท้าย
โอ้สีแซ่บอันนี้ก็ได้
อ่านแห้งอะไรอย่าไปอ่านอยู่
เอาแคปหน้าจอได้ครับเรียบร้อยแล้วพี่น้อง FC ขอบคุณขอบคุณที่ติดตามทั้งช่องกัน เอาไว้เจอคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
เอาบ่อ่านเลยบ่
เงาแล้ว
บ่
อันนี้พ่อมีชื่อเสียง
ครับพี่น้องกับซี่เฮาแคปหน้าจอยนะครับเด้อสองสูตรนะครับอยู่นำกันนะครับเทิงบนเทิงล่างนะครับของพ่อแต้มครับ
ของพ่อแต้มงวดซ้อน งวด19คนกับเบิ่ง20,000กว่าแล้ว
ครับ
บัดนี้งวดนี้มันเขา
รอบนี้ก็ขอให้มีโชคมีมันไปนำกันเด้อพี่น้อง FC ครับ
งวดนี้เขาอีกบ่บักหา
ครับ
แม่น
ชุดรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายพ่อแต้มนะครับ
เมื่อขอ
ครับพ่อแต้มครับ พ่อแต้มพ่อแต้ม
ครับผม
ขอบคุณขอบคุณหลาย
ครับผมครับสุขๆมันๆกัน
จะว่าเขาจะว่าเขา
ๆเอาพี่น้อง FC เฮา เอาไปรุ่นไปเสี่ยงหยิบจับลอตเตอรี่นะครับเด้อ
เงิน FC บ่ให้ครับ
ครับ
ขอยอดไล่ยอด
ตัวเลขของพ่อแต้มรอบนี้งามนะครับ มีโอกาสมา 99%พุ่นละพี่น้องบ่คันเป็นฮอดร้อยร้อยเกินร้อยนะครับ พี่น้องงามครับรอบนี้ 71 72 62 นะครับ ตัวเด่นของพ่อแต้มก็มี 71 72 นะครับ บนนะครับ
อัน FC มากระจับเอา61
โอ้61อันชุดประกบคู่บ่พ่อแต้มทั้งเทิง
ประกบคู่
ครับ
ในสูตรโปรแกรมมันบ่มานำกัน
โอ้ครับ
ก็เลยบ่จับให้
ครับครับบอกพี่น้อง FC เฮาครับอย่าลืมเด้อ61ครับ
เออ
นี่
อย่าบอกก็ได้
เทิงๆนี่
แต่ว่า
เพื่อบ่เห็นนะครับ
เบิ่งเสมอ
ครับสำหรับรางนะครับ วิ่ง 9 เน้นๆนะครับ 9 กับ 4 ครับ จับคู่ 0 90 กับ 93 ครับพอแต้มเน้นให้ก็คือ 93 ครับพี่น้อง FC เฮา
วันนี้ละมาบ่
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้พี่น้องเฮาโชคมันกันสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ